สวัสดีครับพวกเรา Squad X
สวัสดีครับพวกเรา Squad X
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกมกัน
วันนี้มา
เกมมีชื่อว่ารู้นะใครกิน คือ6คนเนี่ยก็มีคนหนึ่งโดนปิดตา แล้วทายว่าอีก5คนอ่ะใครเป็นคนกินพวกไอ้ที่อยู่ของพวกนี้
ของพวกนี้
แล้วก็ถ้าคนที่ทายถูกโดน
คนทั้ง 5คนอ่ะ
คน 5 คนจะโดนทำโทษ
ก็จะโดนสุ่มกิน
พวกมึงห้าคน
อีกรอบ
ไม่นับกูรวมตากล้องหกคนพอดี
มึง
มึง
มึงจะไปรวมทำไมเขาถ่าย
มึงต้องกินให้หมด
จะเชื่อขันมั่ง
แต่ข้าวหรอก
อย่าสัตว์สงวน
<laughs> ชื่อเลยนะกิคาฟาเต้
<laughs>
เริ่มเลยปะ
เอาเลย
เอาเลยดิ
มาแล้วกล้องมาดูใกล้ๆมาสุ่ม
สุ่มคน
คนปิดตาเหรอ
สุ่มคนปิดตา
คนปิดตา
เริ่มสุ่มเลยนะ
ปุ๊กปุ๊กปิ๊กปิ๊กปิ๊ก
อ่ะ
ไอ้เต๋อ
ใคร ไอเต๋อ
ไอ้เต๋อไอ้เต๋อโดน
เออ
แน่
ไอ้เต๋อโดน
เอาแม่ตัวเองปิด
ไอ้เต๋อโดน
ไอแมนเหลืองนะผมเหลือเต๋อ
ตาเลย
คนแรกเลย
ปิดตาเลยเอาแมนปิดตา
เอาไปปิดตาเดี๋ยวเรามา
นี่
ใครกิน
สุ่มกันอีกรอบนะครับว่าใครจะได้กิน
เดี๋ยวทดสอบกันกี่นิ้ว
3 นิ้ว
โอ้โห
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 โอ้โห โอ้โห
มาสุ่มกันเลยนะครับ
เอ้ย
เชียว
เอาไป
ไม่
ใช่เหรอ
อะไร
เอา
ข่าวไอ้เหี้ย
เยเต้
เต้
ไอเต้
เต้เรียบร้อยเต้
สุ่มว่าจะกินอะไร
สุ่มดิ
อันนี้หนึ่ง
เดี๋ยวกูสุ่ม
อันนี้หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4ไล่จากฝั่งซ้ายกู
มาสุ่มต่อครับ หนึ่งสอง
นั่งเล่นถังหัว
ใช่ไหม
อันนี้
มึงโดนมึงก็บอกไป
หนึ่ง
ซอสพริก
เอาเหรอ
ขอพีค
ซอสพริก
ได้เรื่อง
ไม่เท่าไหร่หรอชิวๆไอ้เต้
ได้ไหม
เฮ้ยโห
ไอเต้มาเร็ว
ก็คือ
บอกงั้นเขาก็รู้ดิปังไอ้ดา
ที่เทตามความรักกันเนี่ยรักเพื่อนมากนะ
รักมากเทมากดิเฮ้ย
เทเยอะๆ
มึงรักเพื่อนมากเปล่า
เอา
โอ้
ไอ้เหี้ยเผื่อพวกเราโดนแบบว่ามันทายถูกเนี่ย
ไอเต้ไอเต้ไอเต้
มึงสงสัยเต้เลยดิเฮีย
คือมึง โอเค
เปิดตา
ยัง
เอายังอ่ะ
ยัง
เปิดเลยยังไม่เปิดอีก
ยัง
เอาเปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
อันนี้ทายใช่ไหม นี่ล้าปากทำไมอ่ะไอ้นี่มันได้ชายอ่ะ ไอ้ที่นี่มีพีรสเอ้ย อ่ะผมขอเลือกเลยแล้วกัน ผมเลือกไอ้เชี่ยแว่น
ใครแดกยกมือดิ เอาเหี้ยโดนหมด
กินหมดครับ
โอ้
ไม่มันโดนหมดเลยแว่นโดนคนเดียว
โดนหมด
โดนหมดทุกคนดิ
โดนหมด5คนให้โดนหมด5คน
ไม่แต่ต้อง
แต่ซอสพริก
แดกซอสพริก
ชิวยู
ชิวชิวชิว
บีบีเลย
เฮ้ยมึงจะเทเยอะทำไมมึงกินไข่เจียวเหรอ
โห
อยากเรื่องไง เอาดิเอาใครต่อไป
ใจเย็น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 
เอาให้หมดเลยอย่าเหลือร่องรอย
ไม่พอแล้วของกู
เดี๋ยวคนอื่นไม่
ไอ้แล้วกูซ้ำต่อใช่ไหม
เฮ้ยแม่มันจะทำกับข้าว
ใช้ไม่ใช้เอาเลย
เยอะ
อุ้ย
ช่วงหมดแล้ว
อุ้ยเยอะคนเยอะเลย
กูไม่กล้ากินอ่ะโคตรเยอะ
ก็เปรี้ยวเหมือนกันนะ
เอาให้หมดเอาให้หมด
กินต่อใครก็ได้กูไม่กินต่อมึงแล้วไม่ไหว
เฮ้ย
เปรี้ยว
แป๊บนึง ดม
นี่กินซอสหรือกินขี้อะ
มึงรู้ว่ามันรู้มึงนั่งเป็นที่ไงต้องแบบ
ได้ยินเสียง
เออว่ะ
ได้ยินเสียงกิ้ง
ไหม
เออว่ะ
ให้หมดสิ
เอาใหม่
เฮ้ยอย่าเล่น
รอบหน้าขอแก้ตัว
เออไอ้เหี้ยเป็นทั้งแสบคอเลยสัส
แสบท้องว่ะ
ไอรสชาติไม่อะไรเรากิน
สุดท้ายก็
ซอสพริกก็หลังกันนะเนี่ย
มาอีกรอบนึง
มึงกด
ไม่
มึงคนสุ่ม
ไอ้เต้
มึงมานั่งไง
โดน
ไอ้เต้ไอ้เต้
เออว่ะ
มึงปิดตาไง
เออว่ะนั่งสุ่มแล้ว
มันสุ่มแล้วโดนต่อเลย
มาครับปิดตา
ปิดตาเลย
หลับตาได้ไหมไม่มี
เฮ้ยปิดตาโอ้
เดี๋ยวกูหาแป๊บ
ปิดตาปิดตาเลย
แม่กูได้แม่กูได้
ปิดตาเลยปิดตาเลยมึงให้มันปิดตาเลย
เฮ้ยยังไม่ใส่
เหม็นกันนะเนี่ย
เอาดิเร็ว
เยี่ยม
ใจเย็นใจเย็น
หาอยู่หาอยู่
เหี้ยเรื่องไง
อันนี้กี่นิ้ว
คือ
ยังไม่ชูยังไม่ชูเลย
มาหา
เอายังหนึ่งสอง
ใครวะ
เจียว
อุ้ยเฮีย
อุ้ยด
กะปิ
โอ้กะปิ
ใครกิน
ยังสุ่มคนก่อน
ำยัง
สุ่มคนก่อน
อยู่เฉย
โอ้ยเหี้ยใครวะดูดิ
ใครวะ
โอ้กินอย่างแรงอ่ะ
กินอย่างแรงอ่ะ
กินกะปิอ่ะ
กินตัวไอ้เตอร์
เอายามเฮ้ย
ไปเลย
เปิดตายามเอายามเนี่ยเอาละ
อือหือ
ตาแดงนะเรา เอาเป็นไร ขอทายแล้วกัน ไอแมนดำไอแมนไอเตไอแมนเตอะใครกินยกมือ
ใครกินยกมือ
ยกดิใครวะ
เอ้า
เหี้ย
เรียบร้อยโดนเบิ้ลฮาดี
เป็นคนเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวเบิ้ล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 ทีเดียวพอเดี๋ยวกูตักให้
ของชอบอยู่แล้วปกติกินกะปิแทนกินกะปิแทนข้าวสวยอะทำไมอ่ะ
ใครวะ
เฮ้ย
โดนต่อไหม
ต่อ
มันโดนซ้ำอ่ะ
เราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยน
คนเลยหาคนใหม่เลย
ใครได้ใครได้
กูเหี้ย
เอามานั่งเลย
เหม็นเลย
เฮ้ยต่อไปสุ่มของกิน ว่าใครจะได้กินอะไร ได้ของกินแล้วนะ
เหี้ยใครถือ
มึงใช่ไหม
ไม่ใช่
มึงหรือเปล่า
เหี้ยดำไปก่อน
เว้ย
นี่ใครเนี่ย
เฮ้ย
เปิดยัง
ยังเดี๋ยวบอกให้เปิดเดี๋ยวให้เปิด เอาละนะ
เปิดยัง เอายัง
อยากกินไข่เจียว
เอายังเอายังเอานะ นิ่งกันเราอ่ะ กูรู้แล้วใคร กดไทยเลยกัน
ทำว่าใครอ่ะ
ถ้าไม่ใช่ใครถ้าไม่ใช่กูถ้าไม่ใช่มึงแล้วถ้าไม่ใช่เฮียนั่น
ยืนยันคำตอบ
ไอ้เฮียนั่น
ไปกินยกมือดิ
มัน
ไม่เนียนอ่ะ
ไม่มึงดีใจอะไรพวกเราก็โดนกิน
เออว่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
ว้าซอสพริกไม่พอ
ว้า
ซอสพริกไม่พอก็อันนี้ละกัน อันนี้ละกัน
เลือกเอาดี
โดนตลอดทุกรอบเลยอ่ะ
ซอสพริก
ไม่คนไม่เนียนนะ
ซอสพริกไม่พอสุ่มใหม่ดิสุ่มใหม่ดิ
กินใหม่
มันเต็มมึงไม่ซื้ออันใหม่มาวะ
ไม่กูดูก็แบบก็รู้แล้วก็ขำเป็นเสียงดังอ่ะก็จะมีใครถ้าไม่ใช่เฮียนั่น
โอ้โห เฮีย
กินอะไรอ่ะ
กะปิ
อีกแล้วเหรอ
โอ้โหปัง อันนี้ด้วยว่ะวันนี้ เพื่อนผมเป็นคนต่างประเทศอ่ะอย่างภาษาไทยพูดได้ไหม
นิดหน่อย
ภาษาอังกฤษ
นิดหน่อย
นิดหน่อยแหม่มึงไงเหี้ย
อย่าเอามือมึงอย่าเอามือผลักเพื่อนดิเฮ้ย
มานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเลย
เหี้ยจะเนียนแล้วหน่อยแบบจะเนียนผิดคลิปแล้วเนี่ย
จมูกกู
กินมันเหมือนโอ้โห จมูกกูบอกเลยอ่ะเหี้ย
รสชาติเป็นไงครับ รสชาติเอื้อ
ถ้าเกิดมันไปจมูกกูโกรธเลย
ผมรักใครผมรักคนนี้นี่ก่อน
มันต้องกินก็รู้อยู่แล้วอ่ะ
ยิงฟันด้วยยิงฟันด้วย
เอ๊
แค่กะปิแค่ครั้งเดียว เพื่อนกูได้อยู่มาด้วยกัน 4-5 ปียังทนกินปากได้เลย
ถึงกินเลย
แล้วก็ขอจบคลิป
ยัง มันมีคนเนียนนะไม่มันมีคนเนียนนึงคนนึงเว้ยมันเดินหนีอ่ะมันมีคนเดินหนีว่ะ
โคตรขม
มีคนเดินหนีนี่เลย ดูกล้อง
ไม่เคยกลัวอยู่นะปกติกะปิผมกินแทนน้ำเปล่านะผมก็ไปปั่นกะปิให้มันเละแล้วก็กินแบบเนี้ย
ไม่เชื่อขอดูหน่อย
มีอีกไหมอ่ะ
โห
อยากจะอ้วก เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลย
ฮัลโหลย่า
เฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลย่า
เกิน คนนี้มันต้องเน้นๆมานี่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  เอาให้ตายเลยเอาให้ตายเลยนี้เอาให้ตายเลย
ก็ ขอบคุณ